นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันด้วยกันในเกม <coughs> จอร์ดรีคอน2นะครับ ตอนนี้กูก็ follow TV นะครับ อยู่ กับ follow TV นะเว้ย
Morning, sir, and welcome to the Urban Combat Training Course.
เดี๋ยวไปดูกันนี่มันไหมวะ เกมนี้เพิ่งเล่นด้วยเย้ ตอนนั้นเล่นภาคหนึ่งแม่งก็มันอยู่
If your objective is not in your field of view,
แหลกๆไอ้ เหี้ย มัน แหลก ว่ะ
the yellow arrow will point you in the right direction.
แล้วกูทำอะไรแม่งเนี่ย
Proceed to your next objective, sir.
เฮีย จอร์ดีคอนหนึ่ง
To fire more accurately, make yourself more difficult to hit.
แม่งอย่างแหลก อะไอ้สัส
You can change your stance. Crouch down now.
นี่กูยังเล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
From a prone position, you'll move more slowly, but be harder to detect.
เดี๋ยวมาถ้าใครอยากรู้เล่นไงเดี๋ยวบอก <laughs> เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็เล่นเป็นเองกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะไป หาก๋วยเตี๋ยวกินสักถ้วยสองถ้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มันให้กูไปไหนวะ นี่อ่ะ อย่างนี้วะ อย่างนี้ป่ะวะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ป่ะวะ ยังไงวะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย กูเล่นไม่เป็นเลยจัด <laughs> เพิ่งเล่นด้วยเหยียดโด เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเครื่องระเบิดแล้วไอชิบหาย เว้ยสัตว์เครื่องผิด กด R ยิงนะฮะ อย่างนี้ครับผม กูจะสาดเฮ้ยไอ้เหี้ยแม็กหมด แม็กกูเยอะ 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 แม็กกูจะหมดแล้วด้วยเย่ แม่ทำอะไรวะ เย่
Zooming enables aim assist and makes you more accurate.
ทำเดินไป
You can disable it later through the options menu if you desire.
เรื่อยหมอบไป เรื่อยแหละ นั่ง ให้ทำอะไรต่อ ให้กูหมอบปะวะ ให้กูหมอบยิงวะหมอบแล้วซูมอ่ะ
Destroy the barrel, Captain.
เยสถูกด้วย นะครับกดสี่เหลี่ยมเลื่อนนะฮะกด R ยิงกด L ซูม
Very good.
เรียบร้
Now tap the left button to reload your weapon.
อยฮะ วันนี้กูก็ follow TV ไอ้สัตว์จัดเต็มเหี้ยจะหาก๋วยเตี๋ยวแดกสักถ้วยสองถ้วยวันนี้ ไม่อะเราจะไปยิงหัวคนกันดีกว่าวันนี้ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวกูไม่แดกไอ้สัตว์ กูจะแดกหัวคน จะไปยิงคน เย้ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูเหมือนคุ้นๆอะไรบางอย่าง เฮ้ยเดี๋ยว นะครับถ้ามันขึ้นแบบเมื่อกี้ก็คือว่าอะไรวะไอ้เหี้ย นะครับ เฮ้ยเกมนี้แม่งคานไวกว่าภาคหนึ่งอีกไอ้เหี้ย เย้ เดี๋ยวมึงลองนึกขึ้นว่ามันให้กูทำอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องเลย กดแผนที่นะฮะกด select นะครับแผนที่ เย้ เย้ เย้เย้ ไอ้เหี้ยมันให้กูไปทำอะไรเนี่ย เอ้ยแป๊บนึง กูจำได้นะนั่นไง โอ้ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้คือตู้ หนึ่งใบนะฮะกดเข้าไป กดล่างนะครับกดล่าง มันจะติ๊กติ๊กติ๊กเหี้ยอะไรแม่งไม่รู้นะเราก็เลือกปืนนะ PSG1 Sniper นะฮะ PSG1 นะครับ นี่ M8 เหี้ยไม่รู้ปืนรุ่นเหี้ยผมจะเอา PSG1 ไว้ เยสกูได้แล้วหนึ่งใบ เย้ เย้ ไอ้สัสได้ยิงได้เปล่าเนี่ย กดค้างไว้นี่ซูมนะฮะ โอ้ซูมได้แค่10ไอ้เหี้ยมืดตึบเลยไอ้สัส แหลกแหลกแหลกไอ้สัสแหลกแหลก ไม่เป็นไร กูก็ยังงงๆอยู่เนี่ยมันให้กูทำอะไรวะเนี่ย จะทิ้งปืนกดตัวไหนวะ แป๊บนึงไอ้เหี้ย ทำอะไรบางอย่างก่อนนะครับท่านผู้ชมอะ กูก็ออโต้อิม เดี๋ยว B A B เอา A ลองดูดิ ไอ้สัตว์ อ๋อ กูรู้แล้วเว้ย กูปรับอะไรได้แล้วเว้ย ปรับอะไรได้แล้วเว้ย อ้าว ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ เย็ด กู ไม่น่าเล่นเลย มันต้องเดี๋ยวไปปรับคืนก่อนเป็น A ใช่ไหม A ดิ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เป็นไอ้เหี้ยมันก็เปลี่ยนได้ทีละนัดไปไอ้สัตว์ ก่อน ถือก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยมันให้กูทำอะไรวะ ไม่ใช่กูไม่เคยเล่นนะเนี่ย เฮ้ยไอ้สัตว์เดี๋ยว game over เหี้ย เฮ้ยกูไม่เคยเล่นกูรู้ได้ไงอ๋อ ไม่ให้ทำอะไรอ่ะกดแผนที่ดิ ปวดหัวไอ้เหี้ย ให้กูทำอะไรเนี่ย แป๊บนึง อ๋อกูรู้แล้วเว้ยรู้แล้วผมรู้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
There's an ammo box up ahead.
เฮ้ แม่งให้ กด reload นี่เองไอ้สัส
Press the down button once close to access it.
ไป
Grab the sniper rifle now.
มันให้ผมไป เอา PSG1 นะครับ PSG1 เนี่ย sniper เมื่อกี้ที่กูเอามาเมื่อกี้ แต่ที่ไหนได้เหี้ยอยู่บนหลังเปล่าวะ อยู่ดิ เมื่อกี้ยังอยู่เลย เยโดสัตว์ แบบสัตว์อะ ถ้าลุกขึ้นยืนมันจะวิ่งไวกว่านี้นะครับแต่ผมกลัวโจรเห็นนะฮะนี่เอา PSG1 ไว้
Now move to the next position.
PS กูรู้นี่มันให้มาซุ่มตรงนี้ชัวร์เลยนะกูว่าแล้ว นึกอะไรไม่มีผิดหรอก เดี๋ยวรอถึงที่หมาย ไหนวะไอ้สัตว์โจรตัวกูยังไม่เห็นเลยไอ้เหี้ย จะบอกเขาไม่ให้กูซูม
Holding your breath makes you aim steadier.
เย้ไหน
Tapping the down button changes your level of magnification.
ไหนโจรนะ ไหนโจรนะ เดี๋ยวกูซุ่มกล่องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เย็ดนู่นไง นู่นเจอแล้ว สองตัวเลย เเฮ้ย ไอ้เหี้ย เป้าขยับ ครับ วิธีการเล่นสไนแม่งลำบากอย่างนี้นะฮะ ปัง เรียบร้อย ตัวนี้ตัวอีกตัวนึง ปัง เรียบร้อยครับ สองตัวนะฮะ
Holding the right button will open your weapon select menu.
พิจวัน แรงครับ ผม
Do this now and select your grenades.
ไป ไปตรงนั้นกันนะฮะ ว่ามีอะไรดีนะฮะ ก็แหลกๆไอ้เหี้ย อ๋อ รถ กูมีวิธีได้ครับ ง่ายๆ ไม่ต้องยิงให้เปลืองแม็กหรอก แป๊บนึงนะ มาให้เรายิงเราก็ต้องยิงนะครับ เราต้องทำตามมันทุกอย่างนะฮะ ไม่งั้นมันก็จบอะ เฮ้ย กูว่ามีระเบิดอยู่นี่หว่า
Throw your grenades with the R button. Take out the vehicles.
เย่ ให้ใช้ระเบิดด้วย ปาระเบิดกูมีเยอะ ไอ้สัส ไม่ต้องห่วง ถอยออกมา เฮ้ย ไอ้เชี่ย อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย จะระเบิดแล้ว จะระเบิดแล้ว ตูม
Well done, sir.
กูว่าแล้ว
Let's familiarize you with the drone now.
ไอ้เหี้ย
Press the select button.
<laughs> เล่นยากชิบหาย ไอ้สัส ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ เกมนี้ก็ มันก็พอใช้ได้อะ <laughs> มันจะงงๆอยู่ตอนเริ่มต้นนี่แหละ ไอ้เหี้ย
You've been equipped with UAV drone. You can access it through your crosscom.
อ๋อ รู้ละ
Press and hold the down button. The UAV drone can also be sent ahead to scout the area for you.
กูยืนดีกว่า วิ่งไว ดิ อาจ้าจ้าจ้า จ้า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 
It's headed north
เจอตัวแล้ว
triangle button.
เจอตัวแล้ว <gasps> เยอะซะด้วย กูจะนั่งเว้ย กูจะไม่ยืนเว้ย เฮ้ย กดเล็งตัวไหนวะ โอ้ บอม บอม บาซูก้า เย่ เย่ ไอ้เชี่ย เฮ้ย เหมือนบั๊กเลยอะ กูจะหลอยตัวนี้ก่อนเลย เจ้าหัวหรือเจ้ากลางบาลเลยก็แล้วกัน เอาแม่งอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไร มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไอสัตว์แม่งรู้แล้วไอ้เหี้ย คนอยู่ไหนวะ คนอยู่ไหนวะไอ้สัสแหมไอ้ควายเหี้ยยิงตัวเองไอ้สัส โอ้ยชิบหายไอ้เหี้ย เสร็จกู บาซูก้าอยู่ไหนเอามาให้กูซะ follow game over <gasps> บาซูก้าเกม นะครับก็ สวัสดีท่านผู้ชม เพียงเท่านี้นะครับก็ จริงๆ จริงๆนะจริงๆนะ นะ เกมผิดพลาดนิดหน่อยนะครับไว้เจอกัน